สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้มาเจอกันอีกแล้ว มาเบิ่งกรรมวิธีการเฮ็ดส้มผักเสี้ยนจ้า
ดองผักดอง
ผักเสี้ยนดอง อันดับแรกเราต้องมาทุบก่อนดิแม่
อันต้นมันแข็งก็ต้องน้อยเขานั่นทุบก่อน
ทุบก็เอาเกลือใส่พี่น้อง
เกลือใส่แล้วก็หมักไว้สักวันจังค่อยคั้นเสีย
จ้า เอาเกลือใส่หมักไว้หมักไว้ค่อยคั้นบ่แม่ มันจะได้อ่อนบ่แม่
อืม
อันนี้คือกรรมวิธีการอ่าเฮ็ดส้มผักเสี้ยนนะคะพี่น้อง นี่ ทุบทุบทุบเอาเกลือโห้ยโห้ยแต่ละสั้นบ่แม่โห้ยเป็นสั้นบ่
เออมันก็ใส่เทียเดียวเลยตีมันบ่เข้ากัน
อืม
มันบ่ มันต้นอ่อนผู้กับขั้นรดแล้วอันนี้มันนั่นแน่มันจะแข็ง
อืมทุบพี่น้อง ทุบก่อน จะได้อ่อนอวยสวย กินก็จะได้แซ่บอืมบ่นั่งละยายมันสิปวดหลังได้ดิ
บ่ว่าขี้ข้านลูกยากเดี๋ยวก็แล้ว
เบิ่งเกลือพี่น้อง เกลือเม็ด
เดี๋ยวบักไม่
เกลือเม็ด
บอกบอกเทียบว่าเสียมาอีกถุงมันเสียมาแต่มันมันเอามาสองถุงบ่แล้วถุงหนึ่งถุงละร้อย
เกลือเม็ด เกลือเม็ด
เกียร์บักไม่เกียร์ดิบเขาเรียกเกียร์ดิบ
เอามาจากชลบุรีพี่น้อง น้องซ้ายเอามาให้ จานเทพเอามาให้จานเทพอืมอืมกรรมวิธีการทมผักเสี้ยน แม่ทุบอันนี้เสียเทศอันนี้เสียแม่ก็คือว่าทุบแล้วเอาเกลือทิ่มไว้ก่อน
อืม
นานบ่เนี่ย
มันจังน้อยมันก็กันทำละจังน้อยพุ่นละ
อืม
ที่กรอกน้ำตาลไว้ก่อน
อืม
โอ้ตะเกียบเก็บตาหยัดๆนี่ไปขายได้เท่าละร้อยสองร้อยตัวนี่
อันนี้ก็เอาไปขายก็ได้จงไว้นุกกินเนียนๆหน่อยก็พอ
ไม่มอยกินน้ำ
อืม
โอ้เนี่ย
แต่ละสั้นใส่เกลือเทียละสั้นพี่น้อง แล้วเพิ่นก็สิมาคั้น
มันนวดเตะมันแค่สีมันยังบ่ถือกันเนาะหามเอ้ยเก็บอ่อนเอเลยมันเต้นหยอดเท่าหนูมือนี่
อืม อืม
แต่เขาขึ้นไม่ใหม่คน
อืม
เก็บผู้เดียวนี่แหละล่ะยายไม้มาบอกไปเก็บอ่ะยายว่านบ่ให้ผู้ใดเก็บเลยไปเก็บไปพักเสียนแน่พนักยายลีสิมาเก็บก่อน
อืม
ไปเก็บสองสามเทียเทียละกระตาคู่อ้อยแล้วมาเอาพี่เทียละสามหาถุงคนติดใจเพิ่น
อืม
เฮ็ดเสียบมัน
ครูโรงเรียนหนองกระทิงนะ
อืม
อืม
ก็ใส่น้ำมะพร้าวเสียบตัวเนาะ
มื้ออื่นสิพาไปชมโรงเรียนหนองกระทิงเด้อค่ะพี่น้อง ขอผอแล้วผอขออนุญาตผอทวีสิทธิ์โลไทยสงฆ์แล้ว มื้ออื่นสิไปรีวิวโรงเรียนที่ข่อยเคยเรียนแต่น้อยให้เบิ่ง <laughs> สิเป็นจังใดเด้อพี่น้องเอ้ยถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งกัน
ขอไปเบิ่งห้องนั่นขอไปเบิ่งห้องนี่ติ
อันนี้คือวิธีเตรียม อันนี้คือวิธีเตรียมพี่น้องปัจจุบันนี้เฮาอันนี้แช่ไว้เสร็จให้มันอ่อนพี่น้องเดี๋ยวเฮาค่อยมาคั้นเดี๋ยวเฮาเบิ่งวิธีการคั้นกันค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มามาเบิ่งยายอ้วนคั้นส้มผัก หลังจากใส่เกลือหมักไว้แล้วเฮากะมาคั้น แม่คั้นจักน้ำนี่
คั้นน้ำเกี่ยวสามเที่ยว
คั้นน้ำเดียว
สามเที่ย
คั้นสามเทื่อ
คั้นมันนิ่ม
เอาน้ำหื้นออกบ่แม่รึว่าจั่งใด
น้ำเพิ่มนี่เด้นี่มาใส่นี่
อื
เสือไปใส่ต้นมะพร้าว
ม เอามันเป็นหยัง
ให้มันงาม
ติ
มะพร้าวมันมาของเข้ม
อ๋อ เออ หัวกะฮู้เด้อพี่น้อง เอาน้ำส้มผัก เอาน้ำคั้นส้มผักเสี้ยน เอาไปไว้ใส่อั่นต้นบักพร้าวให้มันงามว่าซั่นโอ้
คั้นส้มผักอิหยังคือกันเอาใส่เบิด
ติ อืม
มันงามไว้เห็นบ่
เออ หนูบ่ฮู้เด้ความรู้ใหม่พี่น้อง เอาน้ำคั้นส้มผักอิหยังก็ได้ เอาไปเทหดใส่ต้นบักพร้าว
ข้าวน้อย
พร้าวน้อย มันสิเจริญเติบโตงอกงาม
ข้าวปลูกไหม
อืม
จะได้งาม
นี่พี่น้อง <laughs> ยายอ้วนคั้นส้มผัก <laughs> เฮาเฮาสิฮู้ได้จั่งใดว่าแม่ว่าคั้นจั่งใดมันถึงสินิ่ม เฮาจั่งสิเทน้ำหื้นมันออก
เดี๋ยวสิบ่หูนี่นี่จะได้กระเทวตัวนี้
อืม ตามน้ำ
คั้นมันนิ่มๆ มันอ่อนๆตัว
อืม
นี่แหละกระตาหนึ่งเลยทำนั่น
อืม เทน้ำหื้นออกพี่น้อง เทน้ำหื้นออก เอ อืม แล้วก็เอาเกลือใส่บ่แม่ คือว่าคั้นออกซื่อๆจั่งซี้เลย
คั้นออกมันใหญ่นี่ก็หลายบ่แห้งแล้ว
อืม โอ้ใส่พลังแรงกายหลายเนาะยาย
โอ้ยข้าวแป้งนี่ว่าแล้วข้าวแป้งนี่เมียเด้
เมียก็เศร้าละยายเอ้ย พอเฮ็ดพอมีพอกินก็พอ
เอา เบิดบักพร้าวก็เศร้าตัวเสด็จพร้าวใส่
นั่นล่ะ แค่นั้นล่ะแม่
บัดนี้กันบ่มีบักพร้าวก็ ให้ขนมเทียน นั่นแหละ
อืม
ขนมเทียนใส่หวานใส่เค็ม
เบิ่งพี่น้อง เริ่มอ่อนแล้วค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ ผักเสียนมันอ่อนนะพี่น้อง มันก็เลยแซ่บ
แค่น้ำมะพร้าวอีกคนมา
อืม
แดงพร้าวน้ำมะพร้าวใส่ก็กินตัว
อืม
มื้อนี้เฮ็ดหยังเนาะเฮ็ดต้มเต้าหู้บ่เต้าหู้ถั่วดำบ่ เจ้าน้ำมะพร้าวใส่นี่ซั่นดอก
อื้อหือพี่น้องเบิ่งแน่เริ่มอ่อนแล้วอู้เป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้อง อ่ะนี่เทน้ำหื้นรอบที่สามจ้า รอบที่สามเสร็จเรียบร้อย ยังแม่เช็ค status บอกว่ามันอ่อนบ่ว่าติยังมันแก่ อันนี้เด็ดอันแก่ทิมบ่
อันดอกมัน ดอกมันเป็นหมากเหรอ
อืม
ก็อ่อนแล้วแล้วนี่เอา
อืม
มันนี่ก็เอาเกลือนี่ใส่
อืม เอาบ่ได้เอาเกลือเม็ดใส่บ่
หม้อบักเกลือไม่คั่น
อ๋อ ถ้าถ้า
น้ำ
ถ้าเอาใส่ดองบ่ต้องเอาเกลือเม็ด เกลือเม็ดนี่เอาไว้คั้นอย่างเดียว
อืม
อื
อันนี้เกลือละเอียด
ม อย่าใส่หลายแม่มันสิเค็ม เจ้าเฮ็ดไปน่ะมันเค็มมันบ่สมเลย
เอามันบ่นั่นเลยเนาะว่าปวดเอว ใส่ละของรถกูใส่ มีบ่ล่ะห่อผงกูได้เอามาบ่ ไอ้เขียงไอ้ใส่บ่ได้ติดตามบักสม น้ำตาลใส่จักหน่อย
น้ำบักพร้าวใส่ยามใดคันยาย
มาแรงมาแล้วให้มันเข้ากันกันตัวกับน้ำเข้าอ่ะ
ติ อันนี้ใส่น้ำตาลด้วยค่ะพี่น้อง เพิ่มความแซ่บ
หาว่าของเราใส่ขันไม่มีบ่ได้
ใส่บ่มี
ในตู้
บ่มีก็บ่ต้องใส่ดอกยาย
มาแซ่บ มาก่อน
อืม นี่บ่ล่ะ
โอ้ยไม่ขอมาใส่ จะมาขอบ่ไม่โทรมาขาม
อืม ใส่เกลือใส่น้ำตาลพี่น้อง ชูรสเอามาใส่ที่หลังก็ได้อีแม่ว่าลืมซื้อชูรสมาสั่น <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อย
บ่ซื้อเลยบ่ได้รูดบ่ได้รูดเอาบ่ได้รูด
พี่น้อง
บ่ได้รูดเอา
น้ำบักพร้าวค่อยใส่มื้อแลงแม่นบ่แม่
อืม
สูตรยายอ้วนนี่ใส่น้ำบักพร้าวแซ่บพี่น้องหวานหอมอร่อย
น้ำมะพร้าวกับน้ำข้าวซาว
น้ำมะพร้าวกับน้ำข้าวซาว นี่
ล้างข้าวแล้วก็เทใส่จ้ะ
อืม
อืม
อือหือ
อืม
อือหือ
อืม
อือหือ อือหือ
อืม
หมักใส่ไว้ นี่แม่เดี๋ยวก็เอาน้ำข้าวใส่บ่ ก็น้ำบักพร้าวมื้อแลงนี่บ่
มาแรงมาแรงน้ำข้าวก็น้ำข้าว
เออ ลองมาเบิ่งเอาน้ำข้าวกับน้ำบักพร้าวใส่เด้อค่ะพี่น้อง
ข้าวบักพร้าวมาแรงแล้วเราเรื่องข้าวต้มถั่วดำ